สวัสดีครับผม The Chan วันนี้อยู่ในเกม Call of Duty Mobile ผมเล่นมาแล้วตั้งแต่ปี 2019 แต่ตอนนี้กลับมาแล้ว ไม่ได้แคสเกมตั้งนาน เริ่มกันเลยครับ วันนี้จะมาจะอาดาบกัน ลองดูสิว่าจะเหนือมนุษย์ขนาดไหน ต้องขออภัยที่เกือบนาน
Team Deathmatch.
มาละ ดูปืนซะก่อนนี่ ปืนแอนิเมะกับ นวม เขาเรียกว่านวมมวยไทยแล้วกัน ไปกันเลย เฮ้ย คน เรียบร้อย หาคนไม่เจอ
We've taken the lead.
หายากมากคน เจอ ไม่โดน
Changing mag. Cover me.
พาไปก็ไม่เป็นไร คนอื่นก็อย่าไปสนใจมัน ไม่เป็นไร การเล่นเกมนั้นมีแพ้มีชนะ ต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจจะมั่ง โอเค ผมว่ามีบางที่อะไรสักอย่างหนึ่ง เอานัวมาก่อน เดี๋ยวเกือบซวย เดี๋ยวซวย คนไม่น่าจะเจอนะ โอเคล่วงแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว ไม่รู้จักมวยไทยหรือไง มวยลุมพินี กลับมาใช้ปืนก่อน ได้ยินเสียงปืน คน คน ลบลบลบ ไว้ต้องเตรียมนอนซะไงเพื่อระยะประชิด จะหยิบปืนหรือจะหยิบนวลกันแน่เนี่ย เอานวมแล้วกัน นวมมวยไทยไฟ ไม่โดน อ่ะชดสิวะ ชดไม่โดนชดพลาดไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาดได้ก็ไม่เป็นไรอย่าหัวร้อนครับ อย่าหัวร้อน ใจเย็นๆใจเย็นๆนะโยม
Hunter killer drone deployed.
สวัสดีครับ โดน sniper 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 snipe ปัญญาอ่อน
On standby.
เรียบร้อย ไม่ใช้ปืนแล้วใช้นวมดีกว่า ออกมาทำไมที่นี่ฮะไม่ขออนุญาตซะก่อน เดี๋ยวต้องมีใครบางสักคนเนี่ย
UAV online.
เอาพูดด้วยกันโทษที เกือบโดนละ ใช้เครื่องบินกระดานนี่แหละ บึ้ม
Hunter killer drone deployed.
โอ้ยหูดับหูอื้อเลย น่าจะมีใครสักคนหนึ่ง ไม่เห็นจักคนเลย น้องๆไปไหนละ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ มาดิ มาคนเดียวไม่ใช่เหรอโดนแล้วเรียบร้อยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องปัญหาไม่ใช่เรื่องปัญหา ได้เวลาใช้ปืนไฟละ เฮ้ย ไก่ย่างถูกเผาไหมจ๊ะ <laughs> เรียบร้อย มีใครเดินสักคนหนึ่ง นั่นไง เอาพูดเดียวกันขอโทษ มาจากไอ้นี่แน่เลย เดินตามสะกดรอยตามกัน โชกแป๊บเดียว เรียบ
Let's go, let's go.
เดี๋ยวใจเย็นๆค่อยๆคุยกันก็ได้นี่
Let's go, let's go.
วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าจะน้อง
Keep fighting.
มันเริ่มละมันเริ่มละ หาคนไม่เจอเนี่ย มันต้องไปเล่น Free for All ไม่ใช่เหรอ ถ้าเล่น deathmatch นี่ต้องใช้ ปืนในการยิงไม่ใช่เหรอ
Objective almost complete. Keep it up.
ขอโทษที น็อกไปดิน็อกไปดิ
For deployment.
น็อกไปอีกน็อกไปอีก มีใครเดินผ่านทางนี้หรือเปล่าฮัลโหล นั่นไง ไม่ต้องมายิงมาต่อย ต้องมีใครสักคน แถวนี้ไม่มีอะไรนะ แต่แถวนี้มีว่ะ โอ้ยแถวนี้มีสไน ไอ้สไนปัญญาอ่อน
Enemy contact.
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตต่อยนะครับนี่ อ้าวพูดด้วยกันนี่หว่าขอโทษ ขออภัยที่พูดนะครับ โอเคแค่นี้ก็ MVP แค่นี้ก็โนหนึ่งโอ้ย มวยไทยมวยไทย ไม่รู้จัก โอ้ยมวยไทยนี่หวะ ไม่รู้จักมวยลงพนีซะแล้ว ใช้นมนี่แหละ ไปอัดมัน โอ้ยมันมี sniper วะ โอ้โหบึ้ม มีการบึ้มแน่นะไม่โดน โดน double ปัดว่ะ
We lost the lead.
ปืนไม่ใช้ ใช้แต่นวม ไม่โดนโดนแล้ว เอ้ยใช้ กลับมาใช้ปืนเลยก็ได้ เดี๋ยวน้อยใจ น่าจะมีคนสักใครบางคน เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ชอบยิงมั่วซั่วนี่นะ ไม่บอกสักก่อนเดี๋ยว reload reload ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ย มีช่วย มีคนมาช่วยเหรอ ขอบคุณมาก ฮัลโหลอยู่ไหนจ๊ะ
We've taken the lead.
แถวนี้มีคนวะ ไม่โดนไม่โดนโดนแล้ว
Too close. Fight harder. We lost the lead. We tied for the lead. Enemy UAV spotted.
ต้องเปิดจุบว่ะ เตรียมนวงก่อนเลย
We lost
เดี๋ยวโดนสกัด เดี๋ยวโดนสกัดดาวรุ่ง
It's too close. Fight
จ้าเอ๋ทำอะไรอยู่จ้านี่โดนสองรอบไปดิ ทำอะไรทำอะไรทำอะไรโดนแล้วครับผม เฮ้ย โอ้โหหนักหน่วงหนักหน่วงปาระเบิดก่อน โอ้โห ตายอย่างอนาถ ชีวิตก็ต้องสู้ทุกคน เฮ้ยมีคนว่ะ เฮ้ยมีคนว่ะมีคนจริงๆด้วย โดน มันจะหยามมากเกินไปแล้ว ระเบิด เดินมาระเบิดดุ้ง โอ้ย มาชีวิตก็ต้องสู้ทุกคน ยิงให้ไฟก่อนยิงให้ไฟก่อนยิงให้ไฟก่อน ยิงยังไงไม่ตายและยิงยังไงไม่ตายแล้วคุณยิงมาทำไม สองรอบ ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ โหกี่รอบแล้วเนี่ยกี่รอบแล้วเนี่ย เกือบโดนเกือบโดนยิงเกือบโดนยิง มาเป็นบอยแบนด์เลย โอ้ยไม่ได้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  ปาระเบิดก่อนเลย เดี๋ยวเราใช้ปืนพ่นไฟละ ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา โดนสองรอบ ดีนะคิวทันอยู่ มีใครโดนคิวไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วโอ้ยโดนดัก โอ้ยผู้ชาย โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยได้ไฟปัดวะ ต้องรีบ reload รีบยิง ต้องยิงต้องว่องไว
We've taken the lead.
เริ่มลอยลำแล้วเริ่มลอยลำแล้ว6-1เริ่มลอยลำแล้ว ถ้าทีมเราแพ้นี่เสียเปรียบแน่นอน ทีมเราได้เปรียบทีมเราได้เปรียบ ทีมเราได้เปรียบ มีใครตามมาปะ เรียบร้อยล้างแค้นให้ละ อีกคนนึงอีกคน คนนี้ด้วยโอเค thank you มีใครเดินผ่านมาปะเนี่ย
Hunter killer drone ready for deployment.
เอาดิเอาดิ ปาระเบิดกัน
Friendly hunter killer drone deployed.
ปาระเบิดเครื่องบินกระดาษ ใครสิ ลอยลำเลยอ้าวไม่โดนจะไม่ตาย เอ้ย มา ชีวิตเล่นเกมต้องสู้ทุกคน เรียบร้อย มาเอาละสู้ ชีวิตก็ต้องสู้ทุกคน รีโหลดก่อน
Enemy down.
รถจะระเบิดแล้ว เอานวมมาก่อน โอ้ยเจ็บ มันเจ็บลงมันเจ็บลง โอ้ยมีคิวให้ละ ไม่โดนไม่ตาย โอเค เดี๋ยวรอกัน ปาระเบิดไปก่อน ปาระเบิดควันด้วย
Hunter killer drone on standby. Hunter killer drone deployed.
ปาขึ้นไปกระดาษก่อน เอาฟืนไฟนี่แหละ ไก่ย่างถูกเผาเอาไม่อยู่ ไก่ย่างถูกเผา
Predator missile on standby.
ไหนมีใครอยู่มั่งบอดแทนหน่อยดิ โอ้ยลั่นลั่นขอโทษ เดิมมาไม่บอดตั้งแต่แรกฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาสองคนเลยเหรอ โอ้ยมีแต่นวมอ่ะ ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเวลาปล่อยเจ้ารัวแล้ว เดี๋ยวเวลาปล่อยเจ้ารัวแล้ว ตรงนี้แหละ
Airstrike incoming.
ของแถม เจ้ารัวขนาดใหญ่ บุ้มกลายเป็นโกโก้ครัน โอ้โหโดนหนักเลย น่าสงสารอะ คือโดนหนักเลย โอ้โห อาวุธที่สุดยอดมาก เฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ ยิงทำไมยิงทำไม ไอ้ปืนปัญญาอ่อน <laughs> เฮ้ยได้เปรียบอ่ะ <coughs> มาดิ มวยลุมพินี โอเคเรียบร้อย แค่นี้ก็ victory แล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอพอแค่นี้ก่อนเลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ